มาเป็นครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นุ่้ก้าวได้ยังไงนะคะย้อนกลับไปอะค่ะในวันที่ครูคลอดลูกเสร็จอะค่ะแล้วครูหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ต้องใช้ปากหายใจนะคะเสร็จแล้วให้นมลูกก็เป็นน้ำเลือดจึงไปให้หมอตรวจอย่างละเอียดถึงได้รู้ว่าเส้นเลือดใหญ่หัวใจมันฉีกเป็นสองฝั่งนะคะแต่หลายคนคิดว่าเวอร์หรือเปล่าทำไมไม่ตายคุณไม่ต้องตกใจคะ่ะเพราะว่าหมอก็ยังคิดแบบนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าผ่าออมาแล้วต้องยอมรับนะว่าจะต้องมีเปอร์เซ็นต์รอดเพียงแค่เท่านนั้คือมันเป็นอะไรที่เราต้องเลท่ะคะ่ะ เลือกระหว่างไม่ผ่ากับผ่ามีเปอร์เซ็นต์รอดสามเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นครูก็ได้คิวผ่าตัดวันที่ยี่สิบแปดกันยาจากนั้นพอผ่าตัดอะค่ะสามวันแล้วก็นะคะเกือบไม่รอดแหละในเมื่อครูรอดมาแล้วครูมีหนี้สามสิบล้านพร้อมกับร่างกายที่ไม่สามารถทํางานได้เลยครูแรกเลยค่ะตายไม่เป็นไรขอให้ฉันทําอะไรก็ได้ให้มีเงินได้ปลดหนี้ให้อะไรแบบนี้ค่ะครูก็มาทํางานหนักอีกครั้งหนึ่งประมาณสามปีครูค่ะเส้นเลือดใหญ่ฉีดอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้ไม่สามารถผ่าได้แล้ว เพราะไม่สามารถที่จะตัดต่ออวัยวะตรงไหนได้แล้วเพราะรอบนี้มันฉีกขึ้นที่จะมาขึ้นตรง,องคอนะคะวันนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะบริจาคร่างกายไปเลยนะคะพอกลับมาครูก็เลิกครูก็ไม่กินยาเคมีอีกเลยนับจากวันนั้นน่ะนะคะนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะครูยังไม่ไปหาหมออีกเลยแล้วตัดสินใจไม่กินยาเคมีเองทั้งท้ที่ต้องกินตลอดชีวิตแต่ไม่กินเลือกที่จะหาวิธีการดูแลตัวเองด้วยตัวเองรับผิดชอบตัวเองนั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ทําไมครูถึงผลิตสมุนไพรเพราะคุณเลือกที่จะใช้สมุนไพรเ้้นีประมาาณข ปีที่8แล้วค่ะพอๆกับช่วงที่ครูปฏิบัติทำพอดีนะคะเพราะช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะอะไรมาครูจะเต็มค่ะสวดมนต์ไปทําสมาธิไปปฏิบัติธรรมหมดทุกอย่างทุกทางค่ะอะไรที่ใจจะสบายอะไรที่จะอยู่ได้มากขึ้นฟังธรรมะแต่คนไม่เคยฟังก็ฟังธรรมะหันหน้าเข้าหาธรรมะอะไรแบบนี้ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างจนในที่สุดเลือกสมุนไพรให้ดูแลตัวเองศึกษายอย่างแบบจริงจังค่ะเพื่อต้องการดูแลตัวเองคุณคิดดูนะคะจากวันนั้นค่ะต้มสมุนไพรกินมาตลอดค่ะนะคะสุขภาพดีค่ะสุขภาพดีมาตลอดคู้อยากช่วยคนจริงๆให้ทุกคนได้แบบ มีทางรอดเราไม่ได้บอกว่าสมุนไพรมันจะช่วยได้ทุกโรคเราไม่รู้หรอกค่ะเพราะเราไม่ใช่หมอแต่เรารู้แค่ว่าเรามีของดีเรามีสิ่งที่ดีแล้วเราอยากบอกต่อเธอนะคําพูดของครูคาแรกค่ะใครเจอฉันคนนั้นโชคดีครูโดนเบะปากมองบนตลอดโอ้ยมึงดีมาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ครูไม่เคยสนใจค่ะเพราะครูคือคนโชคดีไงคะในวันที่ครูไม่รู้ว่าครูจะทําอะไรครูแย่แล้วครูเชื่อว่าครูยังมีบุญเหลืออยู่ เราก็ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทาแต่บุญสร้างแต่กุศลนะคะเราพูดแต่เรื่องดีๆคิดแต่สิ่งดีๆสร้างแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เราร้องขอเกิดขึ้นค่ะครูเจอธุรกิจของตัวเองที่มาจากตัวเองแค่คําพูดที่ว่าจงมองสิ่งใกล้ตัวให้เป็นธุรกิจกับคาที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะพาเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอคําพูดแค่นี้เองค่ะมันก็สามารถทําให้เราสว่างได้เปลี่ยนความคิดตัวเองได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างน่ามหาัศจรรย์คนที่เป็นหนี้สามสิบล้านแต่ทุกวันนี้ทําธุรกกิิจหลลัพัพนนเง ไม่รู้กี่ร้อยนะคะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ามหาศา์หรือเปล่านี่แหละค่ะปาฏิหาริย์มันจึงเกิดกับครูในวันนี้ซึ่งเป็นครูพี่พรที่เปลี่ยนทั้งภายนอกและภายใน